ฉันทำได้ดีกว่าทิฟฟานี่แน่นอนแล้วก็แบรสของเธอ เราจะใช้ปืนกาว ติดผนังเข้าด้วยกัน สำหรับบ้านตุ๊กตาในอนาคตของฉัน บ้านจะมี3ชั้น สมบูรณ์แบบ สำเร็จ นี่แหละ ฉันว่าจะพร้อมแล้ว โอ้เจ๋งไปเลย ทิฟฟานี่เธอทำแบบนี้ได้ไหมล่ะ แน่นอนและดีกว่าด้วย เพิ่มหลังคาให้บ้านกันเถอะสุดยอดทีนี้ก็มาเริ่มทาสีกันเลยจะมีหน้าต่างตรงนี้ เป็นหน้าต่างจริงๆอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะหวัดดีเพื่อนบ้าน ที่นี่กว้างจังเอ้ยหยุดนะเธอทำเมคอัพของฉันพังหมดเลย จริงเหรอก็มันยังแย่เหมือนเดิมนี่นะฮ่าฮ่าฮ่า ทิฟฟานี่จะไม่เข้าใกล้เธออีกแล้วมารีบจัดการบ้านตุ๊กตาของฉันดีกว่ามาเริ่มทาสีกันเถอะ บ้านนี้จะเป็นสีชมพู ใช้แปรงแล้วก็สีชมพู ทาสีทุกที่เลย ค่อยๆทำอย่างสวยงาม แบบนี้แหละ ออกมาเลิศมากแล้วก็สดใสจริงๆสีชมพูห่วยแตก ฉันและก็แบรสมีสีโปรดของเรา เราชอบสีม่วง ไม่ต้องทาสีให้เหนื่อย แค่ราดสีลงไปที่บ้านแบบนี้แหละ มันไหลลงไปเองตามบ้าน และฉันไม่ชอบเสียเวลานะ ใช่สาวๆพวกเธอทาสีบ้านเสร็จแล้วและบ้านดูสวยมากไมลี่ขั้นต่อไปคืออะไร มาใส่กรอบหน้าต่างกันเถอะ แบบนี้แหละ ดูดีขึ้นเยอะเลย น่าเบื่อฉันมีกรอบหน้าต่างสีม่วง ต้องเพิ่มของตกแต่งให้บ้านตุ๊กตาด้วยมงกุฎสุดหรูราคาแพง ฉันชอบการรวมตัวแบบนี้จัง ส่วนฉันพอใจกับรูปหัวใจ มันช่างสมบูรณ์แบบ สาวๆทั้งสองทำได้ดีมากไปกันต่อเลย ทำยังไงกับชั้นหนึ่งดีนะ นึกออกแล้ว มาจัดห้องนั่งเล่นให้แบรสกันเถอะ เอาไว้รับแขกแล้วก็พักผ่อน จะมีโซฟานุ่มสบาย ฉันแซงของตกแต่งและก็มีเตาผิงด้วยมันทำให้รู้สึกอบอุ่นติดทีวีกัน และปูพรมหรูๆ แบรดอยากเห็นห้องรับแขกที่ฉันจัดไหมอะ ห้องนี้เหมาะกับเธอมากเลยถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันเถอะ Perfect มาดูรูปกันนะ ว้าวเลิศมากเลย ภาพแบบนี้แหละที่เราต้องการสำหรับห้องนั่งเล่น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แขกของเธอ ไมลี่เป็นยังไงบ้างโอ้โห สำหรับบาร์บี้ของฉัน ฉันทำทุกอย่างให้เป็นสีชมพู แบบนี้สวยกว่าเยอะ เกือบลืมโรงจอดรถไปเลยอะบาร์บี้ของฉันมีรถส่วนตัวด้วยนะเธอ ต้องหาที่จอด ทิฟฟานี่ แบรสของเธอมีรถไหมล่ะ ไม่ แต่ฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง นึกออกแล้ว ฉันไม่ได้มีแค่รถธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ และนี่คือรันเวย์ที่จอดไว้ข้างๆบ้านกันเลย ไมลี่ระวังนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเหนือความคาดหมายไปเลย บ้าไปแล้ว แบรสของฉันเท่ที่สุด ว้าวมีทั้งรถยนต์และเฮลิคอปเตอร์อยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ฉันสร้างครัวให้กับบาร์บี้ของฉัน ฉันซื้อชุดครัวสีชมพูพาสเทลมาแล้วด้วย และมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นทั้งหมด และจะไม่ลืมจานชามด้วยนะ เปิดตู้และจัดเรียงที่ฉันให้สวยงาม นี่แหละ และอย่าลืมดอกไม้สดแสนหอม ทีนี้ก็ถึงเวลาใส่ของกินในตู้เย็นของบาร์บี้ เรามีทุกอย่างที่เธอชอบ อาหารเพื่อสุขภาพ ขนมหวาน และแม้กระทั่งนมวัว ใส่ทุกอย่างเข้าที่ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ดูสิ ออกมาเป็นห้องครัวที่สวยมากๆเลย วิเศษมาก ทิฟฟานี่ แล้วเธอล่ะ อะไรอะ แบรสของฉันหิวมาก เธอตัดสินใจทำอาหารเช้า ง่ายยิ่งกว่าง่าย ไข่ดาวสุกแล้ว ทีนี้มาจัดโต๊ะกันเถอะ และเพิ่มความอร่อยกันอีกสักหน่อย เยี่ยมมาก ได้เวลาทานอาหารเช้ากันแล้ว กินให้อร่อยนะแบรส เธอชอบไหม สุดยอดเลย ตุ๊กตาของฉันก็ทำอาหารเก่งนะ เดี๋ยวฉันเอาพิซซ่าที่เธอทำให้ดู มันสุกพอดี นี่ไงบาร์บี้ ต้องเป่าด้วยน้ำร้อน อร่อยไหม เยี่ยมมาก ทุกคนดูสนุกจริงๆ ทีนี้เหลือแค่ต้องทำห้องนอนแล้ว เราต้องการพรมสีชมพู ส่วนฉันมีพรมสีฟ้า ฉันชอบสีแบบนี้มากกว่า ก็งั้นๆแหละ ดูเตียง king size ของบาร์บี้ของฉันสิ ทีนี้ก็มาติดสติกเกอร์ที่ผนังกัน แบรสของฉันก็ไม่น้อยหน้าแน่นอน มีเตียงและก็มีชื่อของแบรส และมีดาวระยิบระยับที่ผนัง อะไรอะ ถ้าทำตามฉัน ถ้างั้นฉันตั้งที่แขวนและก็เสื้อผ้า มีรองเท้าเครื่องประดับด้วย ว่าไงล่ะ ฉันก็มีตู้เหมือนกัน มีเสื้อผ้าครบทุกชั้นเลย วางหนังสือและเครื่องเล่นเพลง แบรสชอบไหม เธอมีความสุขกับห้องนี้แน่ๆ เราจะจัดปาร์ตี้ที่สุดเหวี่ยงที่สุด เจ๋ง มาสนุกกันเถอะ สุดยอด อะไร เธอมีดิสโก้เหรอ บาร์บี้ของฉันก็รู้วิธีสนุกเหมือนกันนะ ไปกัน ฉันจะพาเธอไปที่ห้อง มาเลือกชุดสวยๆให้เธอกันเถอะ ชุดนี้สวยมากเลย ส่วนชุดนี้ก็เก๋เวอร์ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ไอเดีย ไมลี่ มาเล่นเป็นนางแบบด้วยกันเถอะนะ ฉันเอาเสื้อผ้าสวยๆมาด้วย เอาสิ โอ้โห ชุดสวยมากเลยอะทิฟฟานี่เธอน่ารักมาก แน่นอน ว้าว ทิฟฟานี่เธอดูสวยมาก ส่วนไมลี่ก็น่ารักเหมือนตุ๊กตาเลิศมากและเก๋มากทุกคน ชุดนี้ก็ดี ชุดนั้นก็ดี ทั้งคู่สวยมาก มีใครจะค้านไหม โอ้โห นี่คือชุดที่สวยที่สุดเลยนะ ทิฟฟานี่เธอกับฉันเราสวยมาก เห็นด้วยไมลี่ อะไรนะ ไม่ ฉันก็ทำบ้านตุ๊กตาให้เธอเหมือนกัน นี่ไง ฉันเจอกล่องในถังขยะแล้วมันสมบูรณ์แบบ เปิดดูกัน อะไรอะ โน มันมาจากไหน อ๋อ น่ารักจังเลย ฟีบี้เธอทำให้มันกลัวนะ ไม่ต้องกลัว นุ่มนิ่มจัง เห็นไหม มันกลัวแล้วอะ มันน่ารักมาก มานี่มา ไปเดินเล่นก่อนนะ ฉันจะสร้างบ้านก่อน เอาล่ะ เอาคัตเตอร์มา แล้วก็ตัดกระดาษแข็ง บ้านของฉันจะมี3ชั้นเหมือนกัน อ่าฮะ เยี่ยมเลย แล้วก็ติดเทป และอย่าลืมหลังคาด้วย เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาทาสีบ้านกัน บ้านเราจะเป็นสีขาว ค่อยๆทาให้ทั่ว ใช่ ถึงมันจะไม่เร็ว แต่ยังไงก็สำเร็จเหมือนกัน ฉันไม่รีบ ค่อยๆทา ทาให้ทั่วเลย เจ๋งจัง บ้านของฉันไม่แย่กว่าฟีบี้เลยอะเสร็จแล้ว แซม มานี่มา เราเข้าทาสีบ้านของฉันให้เป็นสีชมพู ได้เลยครับคุณหนู เรามีสีอยู่แล้ว มาลงมือกัน โอ้วิเศษมากสีนี้สิ ใช่เลย ใช่ ฉันชอบแบบนี้นะ นี่คือสีเฉดที่ฉันต้องการ อีกแค่ไม่กี่วิ บ้านของคุณหนูจะเต็มไปด้วยสีชมพู ขอบคุณ เอาไปค่าจ้าง ทีนี้เราจะเพิ่มกรอบหน้าต่างแสนสวย หลังคาทำจากทอง และตรงกลางมีมงกุฎอ๋อใช่เลยต้องแบบนี้สิคนละเรื่อง โอ้โหฟีบี้บ้านของเธอวิบวับมาก ไม่เป็นไรฉันก็ทำบ้านสวยๆได้เหมือนกัน ก่อนอื่นตัดกระดาษแข็งแล้วก็ทาสี สีแดง ติดที่บ้านให้ดูเหมือนอิฐเจ๋งไปเลยใช่ไหมะและหลังคาจะมีสีสันสดใส หลากหลายสี เพิ่มรายละเอียดอีกนิดหน่อย และโบน่ารักน่ารักเสร็จแล้ว บ้านของฉันจะมีบาร์บี้แสนสวยและก็รวยเวอร์อาศัยอยู่ บ้านของฉันจะมีบาร์บี้อาศัยถึงเธอจะยากจนแต่เธอก็พอใจกับสิ่งที่เธอมี แล้วไงเรามีเพื่อนบ้านยากจน ได้เวลากินไอศครีมแล้ว โอ้อร่อยจังเลยหยุดกินไม่ได้จริงๆโอ้กินหมดสิ้นแล้ว เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ โอ้ไม้ไอติมนี่นะ เยี่ยมเลยฉันเอามาใช้ได้ มาทาสีกัน และทีนี้เอามาติดกับกระดาษแข็ง ทำอีกซ้ำๆแล้วเราจะได้พื้นสายรุ้งสุดยอดเลยและต่อไปเอาฟองน้ำมาเพื่อมาทำโซฟานุ่มๆไม่อะแบบนี้ไม่ได้ ก็ได้ ดูเหมือนว่าต้องใช้เสื้อของฉัน เพื่อทำให้โซฟาสวยยิ่งขึ้นต้องแบบนี้สิ อะไรโซฟาจากฟองน้ำเนี่ยนะแล้วไงล่ะไอเดียเจ๋งมาก ถึงเสื้อยืดฉันจะเสียไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร และแทนที่โต๊ะฉันใช้รูบิก และฉันก็ทำสีได้แล้ว จากนั้นก็วางกระบองเพชร และก็ที่พื้นวางพรม แขวนรูปภาพและฉันวาง โอ้ใช่ต้องมีต้นไม้ด้วยนะ ดูน่าอยู่เยอะขึ้นเลยอะ และที่ผนังก็มาวาดลวดลายกันเถอะ โอ้ช่างน่าสวยงามจริงๆและฉันก็พอใจมากโอ้ฉันมีนาฬิกานี่นะ เอามาแขวนที่ผนังกันดีกว่า ส่วนที่ผนังอีกด้านมีไม้หนีบ ที่ฉันใช้หนีบเสื้อผ้าของบาร์บี้ สวยจังเลย ออกมาแล้วสำเร็จแล้วฟีบี้ล่ะ โอ้โหสวยจัง เธออยากพูดว่าหรูหราใช่ไหมใช่บาร์บี้ของฉันมีของที่แพงที่สุด เธอมีเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ที่แพงเวอร์ทองคำโคมระย้าเพชร โอ้เกือบลืมไปเลยแซมเอาสนามหญ้ามา เดี๋ยวฉันจะทำสวนสวยๆให้ตุ๊กตาของฉัน มีสนามหญ้ารั้วทองคำ และก็พรมแดง บาร์บี้ของฉันจะเป็นดาวเด่นของที่นี่ ต้องแบบนี้สิที่ฉันเข้าใจ โอ้โห ฉันก็ทำรั้วได้เหมือนกัน มาทำจากไม้ไอติม ติดเข้าด้วยกัน และจากนั้นก็ทาสี สวยจังเลย ส่วนทางเดินจะเป็นหินหลากสีแบบนี้ ใช่ บาร์บี้ของฉันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่เธอก็มีความสุขเหมือนกัน โอ้ย พวกยากจน เอาละเอาละโอ้ ไอเดีย เอากระดาษแข็งมา และเราจะตัดประตู ทีนี้วางไว้ตรงกลางเพื่อแบ่งห้อง จากนั้นก็ทาสี ครึ่งหนึ่งเป็นสีเหลือง อีกครึ่งเป็นสีชมพู แล้วก็สีฟ้า โอ้เจ๋งไปเลย มาทำกันต่อ ทีนี้เอาเลโก้ของฉันมา และเราจะทำอ่างอาบน้ำ เอามาประกอบเข้าด้วยกัน สำเร็จ มีอ่างอาบน้ำแล้ว จากนั้นก็วางเป็ดน้อยหลายๆตัว ที่ผนังก็มีลูกเป็ดน้อย แล้วก็มีโถส้วม และมนุษย์เลโก้ถือทิชชู่อยู่ เครื่องซักผ้า และตะกร้าใส่เสื้อผ้า ว้าว บาร์บี้ของฉันจะได้อาบน้ำแล้ว ส่วนที่เหลือ เราต้องคิดอะไรสักอย่าง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งบาร์บี้ ฉันมีไอเดียซะแล้วล่ะ เอาหนังสือพิมพ์มา และก็ตัดรูปบาร์บี้ออกมา ต้องแบบนี้สิ ฉันต้องการทั้งหมดเลย ชิ้นนี้ด้วย และทีนี้เอามาติดที่ผนัง และก็พรมนุ่มๆ วางเตียง มุมนี้ก็มีชั้น วางของด้วย และก็ระเบียงมาชมวิว แล้วก็มีต้นไม้ อ๋อ ออกมาน่ารักจังเลย โอ้ย เธอทำห้องจากขยะอีกแล้ว บาร์บี้ของฉันมีของที่แพงที่สุด แต่ว่าไม่เอาอันนี้ดีกว่า เราต้องการสไลเดอร์ บาร์บี้จะสไลด์ลงไปที่สระว่ายน้ำทันที ลงไปกันเลย โอ้สระว่ายน้ำทองคำเจ๋งมากเลยใช่ไหมะโอ้ยเหนื่อยจังเลยอะอยากงีบจัง แซม จัดการบ้านให้หน่อยสิ ได้เลยคุณฟีบี้ เอาล่ะชั้น3จะเป็นห้องนอน มีเตียง รูปภาพ โต๊ะวางเทียน ส่วนฉันจะใช้สิ่งนี้ แล้วก็ติดเจ้าหมีและไอติมที่กำแพง ชั้น3จะเป็นห้องปาร์ตี้ ทุกคนจะมีดีเจมาเล่นทุกวันเลยนะ เจ๋งมากเลย แล้วเข้ามาสนุกกัน โอ้โห บาร์บี้ของฟีบี้ก็ต้องการปาร์ตี้เหมือนกัน ร็อกซี่ ให้บาร์บี้ไปหาด้วยได้ไหม อะไร ได้เหรอ ได้แน่นอนสิ มาสนุกด้วยกันเลย โอ้โห เจ๋งจังพวกเขาเต้นด้วยกัน นี่มันอะไรกันเนี่ย จัดปาร์ตี้กันเหรอ ฉันโมโหมากนะ ไม่มีใครชวนฉันเลย มาเต้นด้วยกัน ฉันชอบเต้น สาวๆไม่เพียงแค่สร้างบ้านเสร็จเท่า